คุณผู้ชมคะหลังจากปรากฏภาพของแม่ลิงถูกรถชนตายบนถนนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เผยแพร่ออกมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หารือร่วมกันแล้วก็กำชับไปยังนักท่องเที่ยวให้ปฏิบัติตามมาตรการที่เรียกว่า 4 ม.ค่ะเพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับสัตว์ป่าค่ะ มาตรการ 4 ม.ที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วย 1 ไม่ทิ้งขยะค่ะ 2 ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า 3 ไม่ขับรถเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ 4 ไม่ส่งเสียงดัง โดยหลังจากการหารือร่วมกันของเจ้าหน้าที่และกลุ่มนักอนุรักษ์ได้ข้อสรุปว่าปัญหาที่พบมากก็คือนักท่องเที่ยวยังฝ่าฝืนให้อาหารสัตว์ป่าซึ่งนั่นทำให้พฤติกรรมของสัตว์ป่าเปลี่ยนไปไม่หากินเองตามธรรมชาติโดยเฉพาะลิงออกมารอกินอาหารจากนักท่องเที่ยวไม่กลัวรถไม่หลบคนจนกลายเป็นความสูญเสียที่ปรากฏเป็นข่าว ทางด้านของนายวิชัยพรศรีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ระบุว่าทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะสร้างคันสะดุดบริเวณที่สัตว์ป่าออกมาหากินเพื่อชะลอความเร็วของรถค่ะ โดยได้ขอให้นักท่องเที่ยวนั้นปฏิบัติตามกฎ 4 ม.อย่างเคร่งครัดหากฝ่าฝืนจะถูกจับปรับตามกฎหมายทันที และหากคุณผู้ชมพบเห็นการกระทำความผิดขอให้ถ่ายรูปแล้วแจ้งเบาะแสมายัง Facebook Fanpage เขาใหญ่ National Park Thailand อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ Official ค่ะ
ก็ขอความร่วมมือไปยังนักท่องเที่ยวทุกท่านนะฮะว่าเมื่อขึ้นมาในเขตอุทยานแห่งชาติแล้ว ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามกฎที่ทางอุทยานแห่งชาติได้วางไว้ เช่น ขับรถไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามให้อาหารสัตว์ป่า รวมทั้งขอจิตอาสา ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะถ้าหากพบเห็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวท่านใดที่ให้อาหารสัตว์ป่า หรือขับรถเร็วช่วยกรุณาถ่ายรูปไว้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยครับผมจะขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ทางด้านของนายบดินทร์จันทศรีคำหรือว่าหมูสาริกาประธานชมรมคนรักสัตว์ป่าบอกว่ากลุ่มแนวร่วมรณรงค์ไม่ให้อาหารสัตว์ป่าต่อเนื่องมา 9 ปีแล้วค่ะแม้จะพบการให้อาหารสัตว์ป่าน้อยลงแต่ก็ยังเกิดความสูญเสียขึ้น อย่างไรก็ตามอาหารของลิงในอุทยานนั้นมีเพียงพอการให้อาหารสัตว์ป่ากลับยิ่งส่งผลกระทบต่อวงจรทางธรรมชาติในระยะยาวค่ะ
ในระยะสั้นๆเนี่ย เราอาจยังไม่เห็นกันในช่วงนี้นะฮะแต่ระยะยาวๆเนี่ยมีผลกระทบแน่นอน ที่เห็นชัดๆเนี่ยตอนนี้คือผลกระทบด้านหนึ่งแล้วฮะคือสัตว์เนี่ยจะไม่ยอมออกไปหาอาหารตามธรรมชาติแล้วก็จะมารอ อันนี้เราพูดได้เลยว่าจริงๆแล้วสัตว์ บนถนนที่ออกมาช่วงนี้คือลิงเนี่ยกลุ่มฝูงลิงเนี่ยจริงๆแล้วคือเรื่องของมารออาหาร
กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีที่รณรงค์เรื่องนี้เรียกร้องให้จำกัดความเร็วรถที่ใช้ถนนบนอุทยานค่ะและขอให้นักท่องเที่ยวคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของสัตว์ป่าด้วย
ก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในเขาใหญ่อะค่ะ ต้องคำนึงถึงคุณภาพถึงชีวิตของสัตว์ป่าที่เขาเป็นเจ้าของบ้านด้วย เพราะว่าเวลาเรามาเที่ยวในบ้านเขา เราก็ควร ปฏิบัติตัว เหมือนกับเรามาเที่ยวเรามาหามาบ้านคนอื่นนะคะเราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรา เวลาขับรถก็อย่าขับเร็วจนเกินไปจนทำให้เจ้าบ้านเขาต้องสูญเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ติดป้ายประกาศห้ามผู้ใดให้อาหารสัตว์ป่าทุกชนิดค่ะ โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 16 แห่งพรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 โดยผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับและจำคุก พร้อมกันนี้ได้จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวลดความเร็ว และจัดชุดเคลื่อนที่เร็วลาดตระเวนเตือน และจับปรับผู้กระทำความผิดด้วยค่ะ
บริเวณทางขึ้นเขาใหญ่ครับฝั่งจังหวัดนครราชสีมาหากว่าท่านผู้ใดนะเคยเดินทางไปบ่อยๆนะครับฝั่งด้านนั้นเนี่ยก็จะผ่านเส้นทางที่จะเป็นจุดชมวิวและตรงนั้นเนี่ยคือลิงเยอะด้วยมีการติดป้ายชัดเจนนะครับว่าไม่ควรที่จะให้อาหารสัตว์ป่านะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเขาจะออกไปหากินไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดโดยเฉพาะคนไทย
ฮะ ครับ
มีน้ำใจ เวลาไปท่องเที่ยวเจอสัตว์ป่าอยู่ตามริมถนนก็เอากล้วยมาให้เอาขนมมาให้
ครับ
จริงๆแล้วผิดนะคะ เพราะว่านั่นอาจจะทำให้พฤติกรรมของมันเปลี่ยนไปก็คือหากินเองตามธรรมชาติไม่เป็น
ครับ
แล้วก็พูดง่ายๆก็คือเคยตัว รู้ว่านักท่องเที่ยวจะเอาอาหารมาให้ก็มารอเลย
แต่บางทีเนี่ยนักท่องเที่ยวบอกว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้นะแต่ว่าลิงเนี่ยไปแย่งเอามาเลยถืออยู่นี่ไปแย่งมาเลย
เพราะว่า พฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นต้องร่วมรณรงค์กันใหม่ก็มีการขอความร่วมมือกันจากทางด้านอุทยานด้วย
ครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งครับหากว่าเจอช้างป่านะฮะ
ค่ะ
อย่าไปบีบแตรไล่อย่าไปส่งเสียงดังนะฮะก็พยายามที่ขับรถให้ผ่านไปแล้วถ้าเกิดเจอฮะให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลย
เรื่องนี้ก็เคยเตือนเคยรณรงค์กันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
นะครับ ครับ